เชิญน้องๆนะครับเดินโชว์คณะกรรมการอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ เดินตามไปเลยนะครับ
จากใจยามได้ชม สมดังคำโจทย์จัน เพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร เกียรติขจรล่ำลือ ชื่อเสียงเธอกว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธารู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอเพียงกุลสตรี กิริยาน่าชม เหมาะสมในทุกที่สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เด่นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกอย่าง ของเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนใน
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาอีกสักครั้งครับ และแน่นอนครับทุกท่านกำลังรอคอยกันอยู่นะครับนั่นก็คือการประกาศรางวัล ใครคนไหนจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้นะครับรางวัลก็จะมีทั้งหมด2อย่างครับคือหนูน้อยแห่งสยามและหนูน้อยทูตวัฒนธรรมแห่งสยามนั่นเอง ขอกราบเรียนเชิญครับคุณสุราทัศวราครับ ขึ้นมา